สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ติดโควิดเสียชีวิต สิ้นธรรมรัตน์ นาคสุริยะ อดีตพิธีกร นักพากย์ดัง หลังติดโควิดเสียชีวิต สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกห้า เมอติรัตน์ นาคสุริยะ ลูกชายของธรรมรัตน์ นาคสุริยะเปิดเผยว่า บิดาได้เสียชีวิตด้วยโรคโควิด สิบเก้า มีอาการติดเชื้อลงปอด เมื่อเวลา สี่นาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ โดยจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศล และฌาปนกิจที่วัดภานุรังสี บางพลัด กรุงเทพ และได้เปิดเผยว่านายธรรมรัตน์ติดโควิดจากผู้ดูแลเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา มีอาการอาเจียน และได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล อาการทรง จนกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา สำหรับธรรมรัตน์ นาคสุริยะเป็นนักร้องพิธีกรรายการ นักแสดงภาพยนตร์ ในรายการนาทีทอง และประตูดวง รายการที่มีผู้ชมสูงสุดทางช่องเจ็ด มีผลงานพากย์หนัง บิ๊กซีนีมา ทำให้ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ และมีผลงานการแสดงเรื่องสุริโยไทย ก่อนลาออกไปทำงานการเมือง ลงสมัครเป็นสกเขตลาดพร้าว สองสมัย ก่อนลงสมัครสว แต่ไม่ได้รับเลือก สิริอายุ แปดสิบแปด ปี ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ